พระนางพญาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี พิมพ์เทวดาเนื้อดินปี 2472 พระนางพญาเนื้อดินปี 2472 จัดเป็นพระยุคแรกๆของหลวงปู่ ซึ่งในสมัยก่อนหลวงปู่ได้ลบผงพุทธคุณไว้จำนวนหนึ่ง และหลวงปู่ได้นำผงพุทธคุณนี้ไปสร้างพระ 13 พิมพ์แรกของหลวงปู่ ที่เหลือส่วนหนึ่งหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้นำไปสร้างพระผงของขวัญจนเป็นที่โด่งดัง และส่วนหนึ่งหลวงปู่ก็ได้นำมาสร้างพระนางพญา พระนางพญาเนื้อดินหลวงปู่โต๊ะมี4พิมพ์ คือพิมพ์มีหน้ามีตา พิมพ์เทวดา พิมพ์อกนูน พิมพ์สังฆาติ พระนางพญารุ่นนี้ท่านยังใช้เนื้อพระนางพญากรุเก่าที่แตกหัก ที่ได้มาจากการแตกกรุของจังหวัดพิษณุโลกในสมัยนั้น ท่านได้แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ ขนาดองค์จะเล็กกว่าพระนางพญาทั่วไป เพื่อแจกลูกศิษย์ที่มาทำบุญสมทบทุนสร้างวัดในสมัยนั้น พระรุ่นนี้เป็นพระที่ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร เพราะในสมัยนั้นท่านยังไม่มีชื่อเสียงมากนัก อีกทั้งพิมพ์ทรงและเนื้อหาก็ไม่สวยเท่าไหร่นัก แต่ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า พิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว หลวงปู่ท่านได้เคยแจกพระชุดนี้กับมือให้กับลูกศิษย์ ตัวอย่างเช่นท่านผู้การถนอมหงทอง ซึ่งเป็นโยมอุปัฏฐากเก่าแก่ ได้ติดตามหลวงปู่ตั้งแต่เป็นเด็กหิ้วปิ่นโตให้หลวงปู่ ก็ยังได้รับพระนางพญาชุดนี้จากหลวงปู่ และก็อาราธนาขึ้นคอ ส่วนเรื่องพุทธคุณนั้น เด่นเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ เจรจาโชคลาภค้าขายนั้นเป็นเยี่ยม